สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวการสั่งซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน my AIS กันนะครับสำหรับลูกค้า AIS นะครับ ก็ ของผมเองก็จะเป็นรายเดือนเนาะทีนี้ มัน ในช็อปก็จะมีในแอปพลิเคชันก็จะมีสินค้าหลากหลายอย่างนะครับอยู่หลายอย่างทีนี้เนี่ย วันนี้ผมจะมาลองสั่งซื้อหูฟัง AirPods ของ Apple กันนะครับ โอเคเบื้องต้นก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน my AIS นะครับสามารถโหลดได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Apple Store นะฮะ เอาล่ะผมก็จะเข้าไปตรงที่ หมวดของสินค้านะครับก็เข้าไปที่ Feature Deals นะครับแล้วก็ไปดูที่ View Store นะฮะเพื่อที่จะไปดูหมวดเพื่อที่จะเลือกหมวดได้นะครับตรงนี้นะ View Store ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการของผมก็จะเป็น Accessory เนาะแล้วก็ไปที่ Apple นะครับเอาวันนี้ผมต้องการซื้อหูฟังAirPods Gen 3 นะครับเข้ามาเจอตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะกดสั่งซื้อนะครับ หลังจากนั้นระบบจะพาเราไปที่หน้ารายละเอียดนะครับผม ก็จะมีรูปภาพประกอบแล้วก็มีราคานะครับแล้วก็ เลือกโปรเจกต์ว่าเราเป็นแบบไหนก็เป็นแบบ Exclusive Production ไอ้ Promotion Exclusive Promotion ลูกค้า AIS นะครับเลือกวิธีการจ่ายนะครับเป็นแบบจ่ายเต็มเลย หรือว่าผ่อนจ่าย 0% 10 เดือน ผมก็เลือก 0% 10 เดือนไปนะครับเพราะเดี๋ยวสุดท้ายนี่ผมจะไป หักบัตรเครดิตไปดูธนาคารที่ร่วมรายการก็คือแบงก์ โปรโมชั่นคลิกเข้ามานะครับก็จะมีรายการของบัตรเครดิตของแต่ละเจ้าที่ร่วมรายการ 0% 10 เดือนนะครับโอเคของเรามีในนี้ก็ ปิดออกมานะฮะต่อไปนะครับกดเพิ่มไปที่ตะกร้านะครับกดเพิ่มไปที่ตะกร้าเอาละ เขาถามว่า หมายเลขโทรศัพท์ของเราคืออะไรก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นก็ขอ OTP นะครับแล้วก็ได้รับ OTP แล้วก็กรอก OTP เข้าไปนะครับผม กด Confirm นะครับ เพื่อยืนยันหมายเลขของเรา step ถัดมาโอเคในระบบก็จะขึ้นไทม์ไลน์ให้ดูนะครับว่าเราสั่งซื้อ สินค้าเป็น1ชิ้นนะครับคือรายการหูฟัง Gen 3 นะครับ AirPods Gen 3 ราคาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ step ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ที่อยู่ในการจัดส่งราคาถูกต้องรายละเอียดครบถ้วนก็กด continue นะครับทีนี้ระบบก็ให้เราล็อกอินนะครับเอาตรงนี้บอกตรงๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าล็อกอินอะไรนะครับวันนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยในช็อตนี้เนี่ยผมก็เลือกที่จะ create account ไปนะครับผมก็ใส่อีเมลเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ ใส่ชื่อนะครับนามสกุลอีเมลไปใหม่ พร้อมกับ password ใหม่เข้าไป มันก็จะส่งอีเมลมาที่เรานะครับ ว่ามีการ ล็อกอินเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ก็สามารถ ลงทะเบียนเดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับกรอกข้อมูลลงไปนะครับผม หลังจากที่กด submit เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาอีกหน้าหนึ่งก็คือเรื่องของ shipping address ก็คือที่อยู่การจัดส่งนั่นเอง แล้วก็ เราก็กรอกชื่อที่อยู่ของเรานะครับ แล้วก็ที่อยู่ของเราลงไปนะครับผมให้เรียบร้อยนะ ด้านล่างก็จะมีกด confirm นะครับผม ในส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ขั้นตอนการจ่ายนะครับ ก็เราเลือกไว้ว่าเราจ่ายผ่านบัตรเนาะของผมก็เป็น KBank Card นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการกรอกข้อมูลของบัตรเครดิตของเรานั่นเองนะครับ Confirm Order นะครับ เพื่อที่จะไป step ต่อไป จากนั้นนะครับหน้าต่างของ การกรอกข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็ทำการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับบัตรของเราเข้าไปนะครับผม เมื่อกรอกข้อมูลบัตรแล้วก็เลือกประเภทบัตรเรียบร้อยนะครับ ก็กด Pay Now นะครับ ก็คือจ่ายเลยตอนนี้นะครับ ระบบก็จะหักยอดจากบัตรเครดิตของเรานะครับผม ในระหว่างนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ระบบจะดำเนินการของเขาเองนะครับ ถ้าระบบสามารถหักเงินได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะ success นะฮะ ก็การชำระเสร็จสิ้นนะครับ ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ก็คือที่หน้าของแอป my AIS เขาจะขึ้นว่า ขอบคุณที่เราซื้อสินค้าจากเขานั่นเองนะฮะ แล้วเราก็รอสินค้าประมาณ 1 วันนะครับ ผมก็จะมาถึงแล้วนะครับ และนี่
มาถึงแล้วนะครับ เพียง1วันเท่านั้นมาเดี๋ยวมาแกะดูกันเนาะ แกะยังไง แกะได้เลยไหม ต้องลอกอะไรไหม อย่างนี้เหรอ ผมก็ไม่เคยนะฮะไม่เคยซื้อรุ่น ซื้อมานานแล้ว ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะ AirPods แล้วไงฮะจะดึงเหรอ อ๋อ จะเปิดขึ้นได้ว่างั้นเถอะ มีอะไร กระดาษเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ สายชาร์จมีไหม สายชาร์จมีไหม มีสายชาร์จด้วยนะนี่ไง ก็เป็น Type C to Lightning นะครับผม เอานะ ชวบ ชวบนี่ ไฟสีขาวพร้อมการค้นหาอุปกรณ์สำหรับการเชื่อมต่อนั่นเอง ครับ นี่เพียงเปิดฝาเท่านั้น ก็เด้งปุ๊บปั๊บขึ้นมาในทันทีนะครับผม โอเคถ้าต้องการเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการทดลองซื้อหูฟังหรือซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านแอป my AIS นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ